วันนี้มีความว่างนะคะ แต่เราก็ไม่ชอบอยู่เฉยๆอะเนาะหาอะไรมาทำนะคะ เปิดตำราชีวิตในวังนะคะ ของหม่อมหลวงเนื่องนิลรัตน์ค่ะเล่มนี้นอกจากจะเป็นอัตถชีวประวัตินะคะท่านเล่าสนุกมากเลยของท่านแล้วอะก็ยังมีตำราอาหารไทยชาววังนะคะ หลายอย่างเลยนี่เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะวันนี้เราจะทำอะไรดีแท้ๆเยอะเยอะมากนะคะแนะนำเลยถ้าใครชอบอ่านหนังสือแนวนี้นะคะเป็นหนังสือที่สนุกนะคะโอ้และเราก็มาเจอสิ่งนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเมี่ยงอยากนั่นเองนะคะอะไรคือเมี่ยงอยากนะคะผม ในตำราก็บอกไว้ว่ากินแบบเดียวกับเมี่ยงปลาทูแต่ใช้กากหมูแทนปลาทูกะปิดีมีไว้จิ้มกับกากหมูถ้าชอบสามรสเปรี้ยวเค็มหวานก็เอาน้ำตาลปึกขยำกับกะปิให้ข้นเอาไว้จิ้มกากหมูอย่าเอาขึ้นตั้งไฟใส่น้ำตาลในกะปินิดเดียวทำให้ข้นๆจิ้มแล้วติดขึ้นมาเลยน่าสนใจนะลองครับผมเราจะทำเมี่ยงอยากแบบที่ในหนังสือนะคะ ของหม่อมหลวงเนื่องนะคะ เลือกเอาที่ใบอ่อนหน่อยแล้วกันเนาะบางคนก็ชอบกินเคลแบบดิบๆนะคะ ที่ร้านเนี่ยเรามีเมนูที่เป็นเคลก็คือ จะมีเคลปั่นแล้วก็ยำเคลกรอบนะคะ ก็คือเราจะเอาเคลไปทอดก่อน แต่บางคนก็ไม่ชอบให้เอาไปทอดเพราะว่ามันมีน้ำมันอะไรประมาณนี้เนาะสาย healthy เขาก็จะไม่กินนะนี่ไงคะเอาไปสักนิดนึงประมาณนี้เคลเราปลอดสารพิษนะคะกินสดๆได้เลย อันนี้เราก็จะมาล้างเคลนะคะทำความสะอาดเคลที่เราเก็บมานะคะล้างให้สะอาดน้ำแบบนี้นะคะระบายระบายเนาะมันจะกินไปต้องกินได้น้ำของดีคือที่เราเป็นที่ หอมแดงหอมแดงก็อันนี้ที่เกี่ยวไปก็ให้เดินอย่างหมด อันนี้คือเครื่องที่เราหั่นแล้วนะเป็นประมาณนี้นะคะเราจะทำ น้ำที่ใช้กินกับเมี่ยงเคลของเราวันนี้นะคะตามตำราเขาก็บอกว่าให้ใช้กะปิผสมกับ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกเนาะแต่เราไม่มีน้ำตาลปึกเรามีแต่น้ำตาลปี๊บวันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะเขาบอกว่าน้ำตาลปี๊บไม่ต้องใส่เยอะให้นะไปทางกะปินะคะเราก็จะใส่ประมาณนี้ก่อนเนาะคือไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติออกมาเป็นยังไงแล้วก็คลุกเข้าไปก็คือให้ทำให้ข้นสามารถที่จะเอากากหมูจิ้มแล้วติดขึ้นมาได้ ได้กินแล้วอะคือน้ำลายหอมอ่ะมาเดี๋ยวนะแค่นี้เองง่ายมากเลยนะคะอันนี้คือน้ำจิ้ม เมี่ยงอยากหรือเมี่ยงเคลของเรา
เสร็จแล้วค่ะเมี่ยงเคลนะคะ ที่เราประยุกต์มาจากเมี่ยงอยากนะคะ ของหม่อมหลวงเนื่องนิลรัตน์นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ว่าออกมารสชาติจะเป็นยังไง แต่กลิ่นดีมากเลยนะขอบอก